อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ DN KNIGHT และที่นี่คือ Dubai
ได้มาสัมผัส
ให้มาดูแคปซูลที่ใหญ่ที่สุดในโลกชิงช้าสวรรค์นะ
ใช่ ดูนะ
ฮัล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 ฮะบีบนามูส
ลา นาบูด
<laughs> อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
Blue water ดูไบอาย
Blue water Dubai ไอนะครับ
ดูไบอาย
พามาดูบรรยากาศที่ Dubai ไอนะฮะ
ชิลๆครับสไตล์แบบสิงคโปร์เลยนะ
สิงคโปร์เนาะให้มาดูแคปซูลที่ใหญ่ที่สุดในโลกชิงช้าสวรรค์นะ
สัมผัส ใช่ ดูหน่อยดูหน่อยที่นู้นเลยนะ
ไหนนะไม่เห็นโอ้นี่ไง
ตรงนู้นเลย
คืออันนี้นะอันนี้นะอันนี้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 นี่
แล้วก็จะมาดูบรรยากาศที่โรแมนติกและคลาสสิกมากแต่วันนี้เป็นวัน
ครับ
summer ของกลางวันนะครับ
ใช่ตอนนี้9 โมงแล้ว
แล้วก็เป็นเวลา 9 นาฬิกาของ Dubai เราพามาดูที่ Blue Water หรือดูไบอายครับผมเขาจะไม่เยอะจะเป็นช่วงเย็นๆนี่จะคนจะเยอะมาก
คนยังไม่เยอะเนาะคนยังไม่เยอะ เมืองเขาสะอาดมากแล้วก็แบบเป็นระบบ
บรรยากาศตรงนี้คือปี 2021 ของเรา และริมฝั่งด้านซ้ายมือของผมนี่เป็น
<laughs>
Beach Dubai
นี่เป็น beach side นะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็น Marina กับ JBR เมื่อกี้เราเดินมาแล้วนะครับ มันร้อนมาก เราจะเดินไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมของเราได้ชมบรรยากาศกันนะฮะ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ ดูตึกนี้สิครับ โหทำไมต้องทำช่องว่างบ้างเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ เพื่อที่จะถ่ายกับตึกนู่น แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเพราะว่ามันร้อนมากๆนะฮะในความ modern นะครับก็ยังมี
โมเดล
ยังรักษา ต้นอินทผลัมไว้อยู่นะครับก็คือ เป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นตัวแทนของประเทศอาหรับิกนั่นเองโอ้โห นี่คือเดานะครับ <laughs> กะเดาครับเดา
คือที่นี่เขาจะ คงคุณค่าของเมือง Dubai ไว้
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นต้น
อินทผลัมใช่ไหมต้นปาล์มใช่
ปาล์ม หรืออินทผลัมแม้กระทั่งของ souvenir ในช็อปก็จะเป็น
อ๋อ
ลิขสิทธิ์ของ Dubai ทั้งนั้นครับ
โอ้น่ารักมากน่ารักมากใช่ก็เป็นน้องอูฐนั่นเองน้องอูฐ
วันนี้น้องอุ่น
อืม
ไม่ได้เดินที่สะพาน ไม่เดินที่ทะเลทรายแต่อาจจะมาเดินที่
<laughs>
ตู้กระจกแทน
นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของ Blue Water Dubai นะครับ แถวที่เขาเรียกกันว่า Dubai Eye นั่นเองนะครับ
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะ
แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่ดินแดนมหัศจรรย์ดูไบ
โอ้ ดูไบ
เราจะจบทริปนี้ด้วยการที่ในเวลา 9 นาฬิกาของดูไบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อติดตามเราในทริปต่อไป